อยู่ที่การตัดสินใจของคุณยิ่งลักษณ์ถ้า
ครับ
ถ้าเคารพในกระบวนการยุติธรรมจริงเนี่ย
อืม
ก็เพียงแค่เดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างาม
ครับ
และผมเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์ติดคุกไม่นานอยู่แล้ว
อืม
ขอพระราชทานอภัยโทษทั่วไป
ครับ
นะครับคุณทักษิณก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ
อืม
นะครับที่เหลือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ของพระเจ้าแผ่นดินอยู่แล้วเพียงแต่ว่า กล้าที่จะตัดสินใจไหม
อืม
ก็รองนายกเนี่ยนะครับ สามคนเป็นอย่างน้อยนะที่ติด
อืม
คุกจริง
ครับ
มีรัฐมนตรีนับไม่ถ้วน ปลัดกระทรวงนี่ก็หลายคนอธิบดีนี่นับกันไม่หวาดไม่ไหว พลเอกพลเอกอยู่ในเรือนจำหมด
ครับ
นะครับเศรษฐีแสนล้านก็ติดก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็ต้องว่ากันตามกฎหมายบ้านเมืองมันจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ตัดสินใจ
ครับ
ลดสัมมาทิฏฐิกันเสียเนี่ยนะครับแล้วรับผิดตามคำพิพากษาของศาลเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะอย่างไรเวลายื่นถวายฎีกาก็ต้องยอมรับว่า